วันนี้คุณคิดถึงเรื่องอะไรมากที่สุด เป็นพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมคุณคิดถึงเรื่องอะไรมากที่สุดในวันนี้ เป็นคลิปโดยรวม เป็นดวงแรนดอมนะ คุณคิดถึงเรื่องอะไรมากที่สุดภายในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอม สามใบนะ พลังงานไพ่ของคุณในวันนี้ มาล้วงใจคุณสามใบนะ คุณคิดถึงเรื่องอะไร The Empress คุณเป็นผู้หญิงที่สวย ผู้หญิงที่มีออร่า คุณคิดถึงคนทางไกลใช่ไหม ที่ผ่านมาคุณไม่โอเคกับคนทางไกล ที่ผ่านมาคุณมีการทะเลาะกัน คุณมีความไม่เข้าใจกัน เวลานี้คุณมีการติดต่อสื่อสารกับคนทางไกลอยู่ใช่ไหม The Chariot คนทางไกลคนนี้เขาจะเดินทางมาคุณ เวลานี้คุณคิดถึงคนรัก คุณคิดถึงคนทางไกลของคุณอยู่ใช่ไหม เขาจะเดินทางมาคุณนะ คนคนนี้เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางหาคุณอย่างแน่นอน The Chariot คุณคนที่สวย คุณคนที่มีออร่า เขาจะกลับมาหาคุณนะ พลังงานไพ่คุณวันนี้ คุณคิดถึงคนที่คุณรักอยู่ทางไกลใช่ไหม เขาจะเดินทางกลับมาคุณอย่างแน่นอน